สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องนีฮาว ping ping นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรามีอาวุธเด็ดค่ะทุกคน นี่ค่ะ โทรศัพท์ของน้องภูผานะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งน้องภูผานะคะด้วยการเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะวอลเปเปอร์หลักของน้องภูผานะคะ ก็คือรูปทันจิโร่นะคะ เป็นวอลเปเปอร์หน้าจอ home นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีเกมต่างๆ มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Subway เกม Frankenstein หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวอลเปเปอร์ <laughs> นี่คือครั้งแรกที่เราแกล้งน้องภูผานะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ และเราจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์โดยการเอาหน้าของหนูใส่เข้าไปแทนนะคะและนี่ก็คือหน้าจอล็อกของน้องภูผานะคะ ก็คือรูปคานาโอะนะคะ เราจะเปลี่ยนทั้งสองอันนะคะ แต่ว่าแต่ละรูปจะแตกต่างกันไปนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยาของน้องภูผานะคะ จากการที่โดนเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าน้องภูผาเป็นคนที่แกล้งยากค่ะทุกคน ค่ะ แล้วเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเริ่มถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปจากโทรศัพท์น้องภูผานะคะ เริ่มเลยค่ะ รูปแรกนะคะ ถ่ายเลยค่ะ รูปแรก ถ่ายในโทรศัพท์น้องภูผานะคะ ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายโอ้ยโอ้ยถ่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รูปแรกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ รูปแรกนะคะ ค่ะ แล้วรูปต่อมานะคะ เป็นรูปหน้าจอ หน้าจอ home นะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะ รูปนี้นะคะจะเอาเป็นหน้าจอ home นะคะ ส่วนรูปที่แล้วนะคะ จะเอาเป็นหน้าจอล็อกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราไปเริ่มกันนะคะ เราจะดูปฏิกิริยาของน้องภูผานะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกภาพพื้นหลังใหม่นะคะภาพพื้นหลัง แล้วก็เลือกภาพพื้นหลังใหม่นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพเลยค่ะว่าเราจะเอารูปไหนนะคะ ตั้งค่าเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเอาเป็นหน้าจอล็อกหน้าจอ home นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อันต่อมานะคะ เราจะเอาเป็นหน้าจอ home ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าจอ home นะคะ เราก็จะให้ดูหน้าจอล็อกนะคะ เราไปดูปฏิกิริยาของน้องภูผา <laughs> ค่ะ เราจะให้ดูหน้าจอล็อกนะคะทุกคน เราจะให้ดูหน้าจอล็อก อันนี้เราพากย์เสียงใหม่นะคะ เพราะเสียงที่เสียงอันนี้นะคะ เสียงแหบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะน้องภูผาเดินมาแล้วค่ะ ใช่ค่ะเดินมาแล้วแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ดูกันเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ และใช่ค่ะน้องภูผาเป็นคนที่ขี้สงสัยนะคะ ก็เลยสงสัยว่าหน้าจอนี่มันเปลี่ยนไปได้ยังไงนะคะ แต่ว่าล่าสุดเราเปลี่ยนให้น้องภูผาใหม่แล้วนะคะ ค่ะ และใช่ค่ะ เราดูมาตั้งนานนะคะ เพื่อดูน้องภูผาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้น้องภูผานะคะ เดี๋ยวมันงอนค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนใหม่ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนใหม่จะโดนเบิร์ดกันลูกนะคะทุกคนค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นความสนุกไปให้เพื่อนคนอื่นๆและอย่าลืมกด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะคะ